วันนี้เรามาแกะแบบนะฮะ เราไม่ได้ถ่ายเมื่อกี้ตอนแกะแบบ ก็คือแกะแบบแล้วก็เคลียร์นะครับ เคลียร์พื้นดินนะครับ ที่เราขุดที่มันเลยมานะครับ เราก็จะเคลียร์ ขึ้นไปในร่องนะ ตอนนี้ก็ให้ปุ้ยขุดนะครับ ขุดแล้วเดี๋ยวผมจะไปตัก เราจะใช้ งาน คุณปุ้ยเนี่ย สู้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 ซ่าซ่าสู้สู้ซ่าซ่าปาตังกาปาตังกี
รถ จะมารอบแล้ว
รถ1669มา <laughs> ต้องถึงขั้นเรียก169เลยเหรอ เมื่อกี้เรามาเคลียร์ตรงนี้นะครับ เคลียร์ตรงเนี้ย นี่ครับ เคลียร์พื้นที่ตรงนี้นี่ ตรงนี้เอาไว้ทำเป็นทางขึ้นเคลียร์แล้วตักมาไว้ตรงนี้ ลืมให้ดูตอนที่เรา เคลียร์ดินนี้ยังมีร่องรอยอยู่ครับเศษเพราะว่า เก็บให้มันออกพ้นแนวถนนเนาะ นี่ครับเราก็จะถม ฝั่งนี้ให้มันดินเต็มส่วนฝั่งนอกก็เป็นทาง ก็ให้เห็นคานไปเลยนี่ครับหลุมมันจะเป็นแบบนี้ ก็จะถมที่ตรงนี้ นี่คือเศษดินที่เราเขี่ยออกมาเราก็จะทำการ เขี่ยกลับเข้าไปในพื้นที่เราเหมือนเดิมนะครับ โอ้โหแข็งแรงมากเลย ปุ้ยสู้สู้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 
สับหัวมันให้ขาด
ฮะ สับหัวมัน
สับหัวมันให้ขาด
สับหัวมันหรือสับหัวดิน
เอาหัวดิน
อ๋อดินนะ
โอ้ย
โห
แดด
เก่งจังเลย เป็นไง
ไม่เหนื่อย
ไม่เหนื่อยละ
สุดยอดเลย ลดมาตั้งขีดหนึ่งแล้ว
หายใจเบาๆหน่อยสิน้ำหนักเริ่มลดแล้วตอนนี้เริ่มทำงานช่วงนี้หุ่นดีขึ้นเลยเยอะเลย
ดีขึ้นเหลือเยอะเลยยังไง
ขึ้นดีมากเลย โอเคเสร็จยัง
โอเคไปตักได้
หายใจดียังหายใจสะดวกยัง
<laughs>
อะไรนี่ตาเป็นไร
ขี้ใหญ่ โอ้
สวยจัง
มันจะบอกกันตรงนี้แหละ
ให้พักผ่อนสักหน่อยแล้วเดี๋ยวค่อยสิไปตักเป็นมือกล้องเปลี่ยนกัน
โอเค
สู้สู้สู้ ครับ เอาเลย หลานเรียกกินข้าว มาคอยที่ลุยต่อบาดนี้เจ้าบาดนี้เอา ฝั่งนู้นเป็นหลุมเต็มเลย ก้อนใหญ่เว้ย
<laughs> ยกเอาก้อนใหญ่
เหนื่อยแล้ว
<laughs> ก้มเงยก้มเงย ได้เป็นได้
ไม่เท่าไหร่เลย
เอ๊ะ เอ๊ะ
ไอ้ปุ้งกีบุ้งกีไปไหนวะ
อืมเนาะ
สวย
บุ้งกีอยู่ที่บ้านเรานู่น อยู่ที่นี่ไม่มีนะ
ตักเอาค่อยตักเอา
โอเค อ่ะเดี๋ยวค่อยมาดู
ตักแบบว่า ค่อยเชื่อ
ยายบอกมือฝนมาแล้วทางนู้น นะ
อุ้ยมันเบิดยามมาแล้วจะตกถึงปีใหม่เลยหรือไงฝนนี่ พอได้แล้ว